สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวอินเวอร์เตอร์ ขนาด 3,500 วัตต์ คลื่น pure sine wave แท้ โดยระบบ 24 โวลต์นะครับ แปลงไฟจากแบตเตอรี่ ขนาด 24 โวลต์ 100 แอมป์นะครับ มา ใช้งานนะครับ เป็นไฟ 220 โวลต์ เดี๋ยวเรามาลองต่อใช้งานกับโหลดกันเลยนะครับ อันนี้โหลดที่ใช้งานก็จะเป็นไดร์เป่าผมนะครับ ขนาด 1,000 วัตต์ นะครับ ก็ เดี๋ยวเราทำการเปิดเครื่องนะครับ มีสัญญาณเตือน1ครั้ง นะครับ สถานะ ไฟแบตเตอรี่ขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ไฟ จ่ายออก output เนี่ยจ่ายออกมาที่ 221 โวลต์นะครับ เราลองเปิดโหลดกันเลยนะครับนี่ฮะ สาย นี่นะครับ นี่นะครับ เร่งเบอร์แรงสุดนะครับ นะครับ ต่อกันให้เห็นกันเลยนะครับ ว่าสามารถใช้งานได้จริง นะครับ สายไม่ได้เอาเสียบจากตรงอื่นมานะฮะ โอเค โหลดตัวต่อไปนะครับ จะเป็นสว่านนะครับ โอเค สว่านตัวนี้นะครับ ตัวนี้อาจจะกินกำลังวัตต์ไม่สูงมากนะครับ อยู่ที่ประมาณ 230 วัตต์ นะครับ แต่มันจะเป็น เขาเรียกว่าแรงกระชากค่อนข้างสูงนะครับ ก็ลองดู กดแช่นะครับ กดแช่ยาวนะครับ อินเวอร์เตอร์ทำงานปกตินะครับ ไม่มีเสียงแจ้งเตือนแต่อย่างใดนะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ มีส่งแบบเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับ ขอบคุณครับ